วิธีตั้งค่า Google Maps ไม่ให้ขึ้นทางด่วนแบบง่ายๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฝ่ายเช่นเคยค่ะ เคยบ้างไหมคะ เวลาที่เราเปิดค้นหาเส้นทางบน Google Maps แล้ว Google Maps นะคะ จะเน้นพาไปยังเส้นทางที่จุดหมายปลายทางโดยเร็วที่สุด นั่นก็คือการขึ้นทางด่วนนั่นเองค่ะ และการขึ้นทางด่วนในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นค่ะ หากเราไม่ต้องการขึ้นทางด่วนนะคะ เราสามารถตั้งค่าให้ Google Maps เนี่ยแนะนำเส้นทางใหม่โดยหลีกเลี่ยงทางด่วนได้ค่ะ นอกจากจะตั้งค่าหลีกเลี่ยงทางด่วนได้แล้วนะคะ สามารถตั้งค่าให้หลีกเลี่ยงทางเรือ และเส้นทางหลวงได้อีกด้วยค่ะ และวิธีตั้งค่า Google Maps ไม่ให้ขึ้นทางด่วนก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป Google Maps ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ค้นหาเส้นทางที่เราต้องการไปได้เลยค่ะ เมื่อค้นหาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราแตะไปที่เส้นทางค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เราแตะไปที่จุดสามจุดค่ะ และเลือกไปที่ตัวเลือกเส้นทาง หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกไปที่เลี่ยงค่าผ่านทางได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถตั้งค่าให้ Google Maps เนี่ยไม่ให้ขึ้นทางด่วนได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ